กินมักต้องแล่งครับ บ่ต้อง ล้างต้องเสียดยากพี่น้องเอ้ยเอา อืม อืม หวาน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 ขาดพี่น้องเอ้ยผ่านห้าวแผ่นดินพ่อเฮ็ดหมูบกันม่วนหมู <laughs> เปียดเป่าครับพี่น้องเอ้ยมาหลอดต่อครับ เห็นเห็นเสย เอาเสยคือเก่า เจอแล้วครับพี่น้องผม
คนละหั่ง
ตำตำครับนี่
แม่นอันอันนี้มันสิออกมันหัวหน้าพ่อเต่า
นี่ครับตำตำเลยครับโอ้ยหั่งใหญ่
มันมาซื้อนี่ซื้อหนึ่ง
หั่งใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
มองนี้มันสิมีซื้อปีมองปลายกรุง
แบบงามครับ อ่านพี่น้อง
เออดกดีทางนั้นเอาน้ำมันอัดเอาเนาะ
นั่นเลย
ทางพุ่นเหรอ
แล้วแต่
เอาน้ำมันอัดเอาสิง่ายกว่า ง่ายก็จวดนะ
จุดให้มันถือกลิ่นหอมก็ดี
อ่ะ
แต่ว่าน้ำมันมัน
เอาเอาได้แล้ว
แน่แน่แน่
เอา ความอุ้ยได้แล้ว
คือกัดไว้อยู่วะ
โอ้ยเอาไป ไปใส่ละโอ้นั่นน่ะ โอ้ยกล้องนำมาท่านพี่น้องเอ้ย
รี่รี่ รี่รี่เลย
ไปใส่ละโอ้ยังว่าท่านไปนี่ โอ้ยเกียบตำกล้อง
พูด พูด อ้าวกลับมาอีก
โอ้ยมาห่มอยู่นี่ลายแถวว่าโลนะ ไปใส่ละ สงสัย
ความ
ถือโอกาสสวัสดีนะครับพี่น้องป้องไปนะครับเมื่อนี้พาพี่พาน้องครับมาลอต่อครับ ผ่านใหญ่เพิ่นได้สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เงี้ยหยังครับ
เนี่ยหมูครับหมูหมู
เงี้ยหมูครับอันนี้เงี้ยปลาซี่พี่ครับพี่น้อง
หมูคือปลาบุหรี่นี่ก็ได้
อันนั้นเป็นหมูอยู่
หมูหมู
เงี้ยตักแตนคานตีครับพี่น้องเอ้ย กับผ่านตู่ครับหัวหน้าใหญ่นำทีมครับเมื่อนี้ ไปลุยนะครับเห็นทางกันไปแล้วครับเขาป้าดิดลิดว่าหัน
ออกมาดิ
ไปมาอีกแล้วบ่
ออกมาเถอะ
โอ้ล่อไปหลายแม่แล้วครับเขาป้าไปแล้วหันสิได้ไปนำนี่บัน ลุยในป่าน้ำกันนะครับ พี่น้องเอ้ยเก็บกินหมักต้องแล่งนี่แหละ ครับ หมักต้องแล่ง โอ้หลายหน่วยพี่น้อง นี่ครับ พลมเอาลุดมือ หมักไหม้ป้าครับพี่น้องผม หมักต้องแล่งครับ บ่ต้อง ล้างต้องเซ็ตยากพี่น้องเอ้ยเอา อืม อืม หวาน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  อืม ครับ บอกยังดุกพี่น้อง ครับ เชอรี่ดงครับ บ่ทันสุกครับห้องก็เฮิมๆหนึ่งพี่น้อง น้ำไหลครับกินได้คือกันครับ อืม บ่ทันหวานครับพี่น้องยังขมอยู่ครับ อีหน่วยสุก เออ มาทางพี่ มันลงเทียบ โอ้อันนี้หมักโลโคกครับพี่น้อง บ่ทันสุกครับ ยังบ่ทันสุกอยู่ หลอดต่อครับพี่น้องมื้อนี้ นี่เงี้ยครับ ไปเอาหัวหน้าย่างเอา เอาย่างย่าง
บู๊ยจานวู
มัน ฮะ
เฮ็ดไตเบี้ยตีนี่เนี่ย
อิหยังล่ะ
เฮ็ดไตเบี้ยว
เอาแล้วหัวหน้า หมอป่าเฮ็ด
โอ้
พานเฮาเป็นผู้อีหลีว่ะ
ย แม่นเฮ็ดไตเบี้ยบ่นี่แนวนี้
ป๋อ ดิ
เอามามามาตู้ตู้พี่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 
พี่น้องเอ้ย
มีแต่เฮ็ดไตเบี้ยว
เฮ็ดครับ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ดูแล้วอ้อมโพดนี่พุ่นน่ะ
พูดอ่ะ
อุ้ยก็เจียมแล้วเนาะ
โอ้ยเฮ็ดเสย เงือดไหลพูดอ่ะ
เฮ็ดปวกแดงแล้วพี่น้อง
เฮ็ดปวกแดงครับ <laughs> มัน เอาหัวหน้า
เอามาเอามาโอ้ยมีมีดตัวอยู่กับพ่อ
โอ้ยตายแล้ว
ตาย
งาน งานขาดพี่น้องเอ้ยพันเฮาแผ่นดินพ่อเฮ็ดหมูบกันม่วนหมู่ <laughs> เปียดเป่าครับพี่น้องเอ้ยมารอต่อครับ เห็นเห็นเสย เอาเสยคือเก่า ผ่านต่อยครับน้ำเทียมมือนี่ ถ้าไปเอาต่อเมื่อคืนนี่ก็ ยากน้ำตาเห็ด เห็ดไข่ดอกเดียวโอ้ยมัน
มาเตาสั่งก็ดิ
แต่ดอกงามๆเนาะ
คืองามอยู่ว่ะ
อืม
อันนี้พังแล้วนี่พน
หอบแตก
อู้ดอกนึงบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ
นี่ นี่บ่
เออ
เอ้ย
โอ้เงินไหล
มึงเอาสอบไม่คุยกันนี่
เพียเพีย
ใส่สอบบ่
ยามข่อยก็ มันบ่มีมันนี่ดิหัวหน้า เจ้าสิใส่ยามข่อยน่ะ
จักแล้ว
มุนแล้วเนาะ
เฮ็ดทงมาไหมครับ
โจกมันต้องกู
อืมพี่น้องเอ้ย
เมื่อหน่อยได้จัง
หาแนวใส่ครับบาน ไปหาหากระตากัน ข้าวหนึ่ง พูดนะ เสี้ยนเฮ็ดก็มานุ่มอุ้มอุ้มอยู่พุ่น
ใช่ล่ะ
ทางหลัง
เร็วๆเขาสิมาแล้ว เขาสิมาแล้ว
หัวหน้าบุกแล้วครับลุยแล้วลุยแล้ว
เอาเรียวว่าได้อะมันคือได้ขามัน
นั่นมาเกี่ยวเกี่ยวไว้
โอ้ยคนก็มาพอคนเลยหัวหน้าว่า ใจสิขาดเลยครับ สั้นครับหัวหน้าเพิ่นสั้นครับพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวมาเกี่ยว เบิดแล้วเบิดเบิดแล้ว
ผ่านตัวมันบ่เกี่ยวกับกิมมันผ่านเอาผ่านเอา
นี่ดิ
โอ้ยแน่นอนแน่นอน ยอมเสียศักดิ์ศรีครับพี่น้องมื้อนี้พรานโต้ยครับ เพิ่นยอมเสียศักดิ์ศรี
เนี่ยแล้วสวย
เรียบร้อยเอามีดไป
โอ้ยหมดคุณค่าก็คือว่ามีดผู้ขาไหม
แกงเต้ ครับ อันนี้ขมิ้น
หาต่อก็บ่ทันพ้อต่อมาพ้อเฮ็ดพุ่น
ใส่มาใส่
มันสิเน่ากินเนาะ
อืม ไปหัวหน้าเดี๋ยวสิหาหยิบกระตาให้ดอก
ได้แล้ว
หาใบตองกุงใหญ่ๆ
สู้อีกมันจะได้อีกอยู่ดิ
กินอะไรกันกับคนนี้
ดังอีกแล้วครับงานนี้ครับ ล่อล่วงผ่านต่อยพี่น้องเอ้ยหั่น <laughs> ทำฟอร์มบ่หูบ่เห็น เบิ่งดูผู้มาเลาะแต่ศาสตร์เก่าแล้ว
อืมก็เห็นแต่สัตว์นี่
<laughs> พุ่น <laughs> อยากนำแต่เห็ดน่ะ
โอ้ย ดึกเลยดึกเลย
ดึกจังได๋มันสิกล้าเอา
จุด
บ่กล้าเอาเด้อกังเวน
ตำปานนี้มันเอาบ่ได้เด้หัวหน้า
อันตราย
หั่งใหญ่แล้ว
อุดเอาได้อยู่
โอ้ยอุดไปยังเอาใหญ่เพียงบ่ต้องอุดเลย
บ่อุดเอานี่แหล้วอุดกินนี่แหล้ว
โอ้ยอุดจังได๋เอาจังเว้นเนี่ย
บ่กลางคืนนี่แหล้ว ยามมื้อแลง
นี่ละหั่งนี่ละที่มันเพ่นผ่านอยู่ดูๆนะ
บ่คุณอีก
สี่
พุ่นพุ่นนั้นมันเที่ยวอยู่เสียทางทาง
สิมอง มองกุ้งมองพี่กูว่า
พุ่นเนาะพวกมึงที่อยู่พุ่นเนาะ
อ๋อมันสิไปอยู่หยังกูพุ่น
อันนี้มันอยู่กลางดอนเลยดิ
เอาละครับถือตัวกันมาแล้วพี่น้องเอ้ย
กูแนมกูรู้ว่ามันสิอยู่หั่น เร็วๆบ่ว่า
สวยงามครับห้างนี้ห้างงามจอมก็ขึ้นงามแล้วครับ
ได้จังได๋
รุ่นตัวครับพอไว้แล้วมือแรงเสร็จมืออื่นห้างไม้ หาเลาะห้างไม้บันไป
จำได้ยินบ่หมอง
หน้าหน้าชนิดครับพี่น้องเอ้ยเข้าป่ามานี่ เอาขิงครับ นี่ครับสังเกตได้นะครับ อันนี้ใบโจดนะครับ กอโจดกอเข็มนะ นี่ขิงครับ ใบขิงเป็นแนวนี้ครับ ใบคือกันครับ กินกับซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ นี่ครับเงามันครับลกเลยครับ เห็นมาแล้วครับเรียบร้อย หอมนะครับ อันนี้หอมหอมแบบหอมแห้งเลยเหรอครับพี่น้อง สุดยอดนี่ครับ เงานึงครับ โอ้เป็นดอกแล้วครับบานแล้ว นี่ครับเป็นดอกแบบนี้กินกับซุปหน่อไม้ครับ สุดยอดครับ ยำปวๆเลยครับ เขาป่าครับมื้อนี้ หาต่อว่าซั่นพี่น้อง ว่าเบิดส่วนซุแนว อืม อืมดอกก็งามครับ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับ กินกับซุปหน่อไม้ครับ อุ้มเดียวได้หลายเหงาเลยครับ หาต่อแต่ว่าพอขิงน้ำปลาครับ นี่หวานดอกกระเจียวก็หลายนะครับพี่น้อง แต่ก่อนเคยมา พานางงามมาเก็บดอกกระเจียวก็มาดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายนะครับนี่ใบดอกกระเจียวครับ นี่ก็แม่นครับพี่น้อง ใบดอกกระเจียวครับ เมื่อนี้มันกระเจียวขาวครับพี่น้อง กินบ่ได้ครับ ขิงก็มีครับ แต่ว่ายังต้นน้อยครับนี่ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ เราเบิ่งโอ้ยขาดสัก <laughs> เอาไหมครับ เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง ทางนี้อยู่สูงนะครับ แบบสูงเลยครับ ผลพานตู่ ทำการจูดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยผมครับเบิ่ง กลางเว้นแสกๆครับ ลุ่นๆไปนำกันครับพี่น้องผม ลุ่นถ้าเบิ่งผลการผลงานนำกันครับ โอ้คือจูดดนนะ โอ้แม่บินออกมายาวๆเลยพี่น้อง ยุงก็กัดพอยุง เอาละครับ ทำการสุแล้วพี่น้อง ถอดไฟแล้วครับ ไฟค้างไว้หันเลยนะครับพี่น้อง อือ โอ้ทางเอาซะกกใหม่เนื่องไปเลย หมากะเห่าพ่อหมาสนั่นอยู่ โอ้เรียบร้อยครับ ได้ลงมาแล้วพี่น้อง ได้ลงมาแล้วครับ โอ้ยเฮียก็มี เฮียลงเดิน เรียบร้อยครับได้ลงมาแล้วครับพี่น้อง ด่างเดียว อีกสองหนึ่งขาดลงครับ ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้มันหลุกกับเขา
ได้สามดัก
ได้เนี่ยเออหลายเติบอยู่ดอกเว้ย ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่านพี่น้อง
ลกดีดีเนาะ
เออดกดีอยู่ทางนั้นเอาน้ำมันอัดเอาเนาะ
นั่นเลย
ทางพุ่นเหรอ
แล้วแต่
เอาน้ำมันอัดเอาสิง่ายกว่า ง่ายก็จวดนะ
จวดให้มันถือกลิ่นหอมนี่ดิ
อ่ะ
แต่ว่าน้ำมันมันฉิวเถอะดิคันเอาน้ำมันอัดออก
บ่คิวดอก
ต้องเอาตัวคูออกเบิดดี
เรียบร้อยครับพี่น้อง เอากังเว้นครับ ผ่านตู่กับผ่านตัวผ้าเงา เห็นเพิ่นเฮ็ดวังเว้นซะหรอ <laughs> เมื่อแล้วครับ ได้หั่งหนึ่งอิ่ม นี่นะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ จักน้อยสิไปเอาอีกนะครับรอบค่ำเป็นส่งท้ายคลิปพี่น้องเอ้ย รอบจักน้อยยังสิไปอีกนะครับสำหรับรอบนี้อำลาพาจากพี่น้องไว้ก่อนนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม มีแต่น้ำบ่มีข้าว